กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในนิวข่าวค่ำนะคะคุณผู้ชมคะเชิญชวนตรวจสอบกันหน่อยค่ะใครที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยคนพิการวันนี้เงินโอนเข้าบัญชีแล้วนะคะจะพาไปดูบรรยากาศที่ธนาคารต่างๆกันหน่อยเริ่มจากที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะวันนี้มีผู้สูงอายุและคนพิการทยอยมากดเงินกันตั้งแต่ช่วงเช้านะคะอย่างเช่นนายจู้แซ่ลิ้มอายุ 70 ปีเดินทางมากดเงินเบี้ยผู้สูงอายุที่ตู้ ATM ธนาคารออมสินสาขาหาดใหญ่จำนวน 600 บาทซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้พร้อมบอกว่าทราบข่าวเมื่อคืนนี้ว่าจะมีการโอนเงินผู้สูงอายุก็เลยตื่นเช้ามากดเงินค่ะ
หลายวันแล้วฮะ
ครับ วันนี้ทราบยังไง
วันนี้เข้าตอนเช้าครับ
ทราบตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
วันนี้เข้าตอนเช้าครับ ตั้งแต่ เมื่อคืนเนี่ยเข้าเมื่อคืน
งวดนี้กลัวไหมว่าจะไม่ได้หลังจากที่เลื่อนมา
ไม่กลัวครับไม่กลัว
ครับ ของลุงได้เท่าไหร่ครับ
เช่นเดียวกับนายเกษมสุวรรณชูอายุ 83 ปีซึ่งขับรถจักรยานยนต์3ล้อพ่วงแล้วก็พาหลานสาวที่พิการมากดเงินด้วยนะคะที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนายเกษมบอกว่าตนเนี่ยได้เงินทั้งผู้สูงอายุแล้วก็เบี้ยคนพิการเพราะว่าหูหนวกรวมเป็นเงิน 1,600 บาทส่วนหลานสาวเนี่ยก็เป็นคนพิการได้เงินจำนวน 800 บาทซึ่งก็จะนำเงินที่ได้ทั้งหมดไปซื้อสิ่งของที่จำเป็นค่ะ
ลุงครับวันนี้มาถอนเงินคนพิการใช่ไหมครับ
คนสูงอายุก็ถอน
ฮะ
เงินสูงอายุก็มาถอนด้วย
อ๋อก็คือทั้งสูงอายุทั้งคนพิการได้ทั้งสองอย่างใช่ไหมครับเข้าแล้วใช่ไหมครับ ของลุงได้เท่าไหร่ครับ
ของผม ทั้งหมด1,600เอามา500แล้ว
ครับผมและก็ของหลานสาวแล้วครับ
ส่วนบรรยากาศตามธนาคารต่างๆในอำเภอหาดใหญ่วันนี้ยังมีผู้สูงอายุและคนพิการเดินทางมากดเงินค่อนข้างบางตานะคะเนื่องจากว่าตรงกับวันศาสตร์เดือน 10 ของชาวใต้ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็เลยพากันเข้าวัดไปทำบุญค่ะ
ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะผู้สูงอายุทยอยเดินทางไปปรับสมุดบัญชีธนาคารกันค่ะแล้วก็กดเงินที่ได้รับโอนเข้ามาตั้งแต่เช้านะคะโดยคุณวิเชียรแซ่ตั้งบอกว่าดีใจมากเลยพอรู้ว่าเงินจะเข้าและก็รีบมาถอนวันนี้เลยนะคะรีบมากดดูที่ตู้ ATM เพื่อจะถอนมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันคือด้วยความที่ทุกทีเนี่ยมันออกทุกวันที่10ของแต่ละเดือนคุณเมย์พองวดนี้มาช้าเนี่ยออกปุ๊บรีบมากดเลยค่ะ
ค่ะ
ครับ ของบางทีทุกทีมันออก11ใช่ไหมนี่มันเลื่อนมาแล้วล่ะ8 17ครับ มันก็บางคนก็เดือดร้อนนะแล้วก็ต้องการใช้เงินนะ แต่อย่างคนมีก็เขาไม่เดือดร้อน ทีนี้ไอ้เงินมันยังไงรัฐบาลยังไงเราก็ไม่รู้เนอะ ทีนี้เขาได้เงินได้มาก็ดีใจครับ
แล้วก่อนหน้านี้เราเอาเงินตรงไหนมาใช้ที่ยังไม่ออกที่เลื่อน
ก็ยังไม่ออกตอนที่ยังไม่ออกนะมันก็ ลูกเต้าเนี่ย ลูกหลานก็ให้กิน
คือทางกรมบัญชีกลางเนี่ยได้รับโอนเงินจากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น 7,000 ล้านบาทครบถ้วนแล้วเมื่อวันที่ 11 กันยายนนะคะ จากเดิมเนี่ยมีเงินอยู่แค่ 1,700 ล้าน หลังจากใช้เวลา 5 วันตรวจสอบข้อมูลและเบิกเงินคงคลัง ซึ่งฝากเอาไว้กับแบงก์ชาติ ก็จะได้นำไปโอนเข้าบัญชีให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการสำหรับเดือนตุลาคมนี้นะคะ ก็จะมีการปรับเพิ่มเบี้ยคนชรา ยืนยันว่ารัฐบาลเนี่ยมีเงินพอไม่มีปัญหาแน่นอน ส่วนในปีงบประมาณ 64 รัฐบาลก็เตรียมงบส่วนนี้ไว้ล่วงหน้าหมดแล้วค่ะ